ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านจ้า บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อ ลืมกันยังบ่น้อจ้า บ่รู้ว่าสิถ่ายคลิปอิหยังเนาะ เมื่อวานนี้น้าเพิ่นไปเอาปลาขอน เพิ่นก็ได้ปลาขาวนามา เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้ลาบนำหกโตจ้า เพิ่นก็เอามาให้ตอนค่ำๆ ก็เลยเอาแช่ตู้เย็นไว้ ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็เลยสิลาบใส่มดแดงสู่กินจ้า หน้าหนาวนี่ปลาสิลาบแซ่บคัก เพราะว่ามันมีความมัน เฮาก็คั่วเกล็ดออก แล่เอาแต่เนื้อ ขี้ปลาก็บ่ต้องเอาถิ่มเด้อจ้า เอาแต่ดีออกไว้ถ้าลาบใส่กัน หรือไว้ถ้าเฮ็ดแจ่วขี้ปลาก็แซ่บ เมนูนี้กว่าสิได้กินก็ต้องใจเย็นๆ หลายขั้นตอนแฮงจ้า กว่าสิมาเป็นลาบปลาขาว บางคนเพิ่นก็สิสับกระดูกใส่นำเนาะจ้า อันนี้ปลามันก็โตใหญ่แล้ว กระดูกมันก็แข็ง แจงก็สิแล่เอาแต่เนื้อปลา เวลาเฮาเอาไปกิน เฮาเอาไปลาบแล้ว เวลาเฮากินแล้วมันจั่งบ่กินยากเนาะจ้า ก้างมันจั่งสิบ่ปักคอ กินแบบสบายใจเลย แล่เนื้อปลาออกแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด จากนั้นก็เอามาสับๆๆ ให้มันละเอียดก่อนจ้า เนื้อปลาขาวนี่เอามาคั้นส้มก็แซ่บ เอามาลาบก็แซ่บ แต่ถ้าเอาไปทอดเอาไปปิ้งนี่กินบ่ได้จ้า ก้างมันหลาย สับเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คั้นใส่มดแดง มดแดงนี่แจงก็เตรียมพร้อมไว้แต่มื้อวานแล้วจ้า หาไว้แต่มื้อวานแล้ว ได้มาเป็นฮังเลยจ้า เอาใส่ถุงยางไว้ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ ลาบปลาใส่มดแดงนี่ผู้เฒ่าอีพ่ออีแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดกินมาแต่น้อยเนาะจ้า เพิ่นคั้นใส่มดแดงแล้วบางเทื่อเพิ่นก็ปรุงเครื่องก้อยดิบเลย แต่แจงก็สิบ่กินดิบเนาะ คั้นใส่มดแดงแล้วแจงก็สิเอาไปลวนไฟให้มันสุกก่อน เพราะว่าบ่กล้ากินดิบ เฮ็ดเมนูนี้ยามใดคิดพ้ออยู่ท่งไฮ่ท่งนาไปหาสาปลา เพิ่นพาเฮ็ดให้กินอยู่ท่งนา กี่ปลา ก้อยปลา ตำบักหุ่ง ลาบปลานี่ โอ้ย จะแม่นแซ่บคักเนาะจ้า คั้นใส่มดแดงแล้วก็เอามาลวนไฟเลยจ้า บ่ต้องใส่น้ำ เฮาสิคั่วคั่วคั่วไปจนมันแห้งเนาะจ้า เดี๋ยวน้ำปลามันก็ออก เฮาสิคั่วจนแห้ง ใส่ปลาที่เฮาแยกออกก็เอาไปคั่วใส่กันเลยจ้า ขนาดบ่ทันได้ปรุงเครื่องก็หอมคักจ้า หอมมดแดง คั่วแล้วแจงก็สิเติมเกลือลงไปจักหน่อย คั่วคั่วคั่วให้เข้ากัน คั่วแห้งพอดีแล้ว เฮาก็ยกลงจากเตาเลยจ้า ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปรุง ผักที่ใส่ก็มีต้นหอม ผักสะระแหน่ แล้วก็ผักแพว เมนูลาบปลานี่ใส่ผักแพวแล้วจ้า มันสิหอมเข้ากันคัก ปลาหกโตได้บักหลายเลยจ้า ปรุงเครื่องโดยผงชูรส ใส่บักพริก พริกนี่แจงก็สิใส่บ่หลายเด้อจ้า เพราะว่าสิไปให้อีแม่นำ อีแม่ลาวก็กินเผ็ดบ่ได้เนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลา คนๆๆๆ ให้เข้ากัน จากนั้นก็ซิมรสชาติเบิ่งเลยจ้า น้ำปลานี่อย่าเพิ่งใส่หลาย เพราะว่าเฮาใส่เกลือตอนเฮารวนใส่ไฟแล้ว เดี๋ยวมันสิเค็ม ซิมพอดีแล้วใส่หอมลงไป คนๆๆ ให้เข้ากันอีกรอบจ้า บอกไปเลยจ้า นั่งคนไปก็หิวข้าวไป หอมคักเลยจ้า เป็นตาแซ่บบ่ ลาบเสร็จแล้วแจงก็สิแบ่งไปส่งอีแม่นำ มาเด้อจ้า มากินข้าวกับลาบปลานำกันจ้ามื้อนี้